สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนทุกท่านรวมถึงผู้ติดตาม ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเชิงเหนือเชิงของไก่ชน หนึ่ง ไก่แข้งเปล่าเหนือไก่เชิงเท้าบ่าตรงไหน ไก่เชิงเท้าบ่าตามรูปแบบการโจมตี คือต้องเดินเข้าไปชิดตัวคู่ต่อสู้ถึงจะออกอาวุธได้ แต่ก่อนที่จะเดินเข้าใกล้ตัวโดนไก่แข้งเปล่าเตะก่อนทำให้แพ้เชิงกันไป สอง ไก่เชิงเท้าบ่าเหนือไก่เชิงลงจิกขาตรงไหน ไก่เชิงลงจิกขานั้นต้องมุดเข้าไปหาคู่ต่อสู้ ก่อนที่จะลงจิกแข้งจิกขาก็โดนจับบ่าตีตัวหักไปก่อนทำให้แพ้เชิงกันไป สาม ไก่เชิงลงจิกขาเหนือไก่เชิงมัดปีกตรงไหน ไก่เชิงมัดปีกคือต้องเข้าปีกตีอย่างเดียว แต่ถ้าเจอไก่ลงจิกแข้งจิกขา ไก่เชิงมัดปีกไม่รู้จะทำอะไร ยืนงงๆหน้ามึนๆมองหาปีกอยู่ไหน ปีกข้าอยู่ไหนมัวแต่หาปีกก็โดนจิกแข้งจิกขาฉีกขาดกันไปทำให้แพ้เชิงกันไป สี่ ไก่เชิงมัดปีกเหนือไก่เชิงบนตรงไหน ไก่เชิงบนเป็นไก่หาหูนอก หรือเลี้ยวคอตี ถ้าเจอไก่เข้าปีกก็ไม่รู้จะหาหัวหาหูได้ที่ไหน ก็เข้าทางไก่เชิงเข้าปีก ก็เข้าปีกตีเอาตีเอาทำให้แพ้เชิงกันไป